เช้านี้ที่หมอชิด
อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นนะครับกับรถคันหนึ่งที่ในระหว่างกลับจากกรุงเทพมหานครหลังจากที่เข้ามาร่วมชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมในกรุงเทพกำลังจะกลับบ้านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปประสบอุบัติเหตุระหว่างทางนะครับรถคันนี้ไปพุ่งชนอัดก๊อปปี้กับเสาตอม่อของสะพานลอยทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีสามศพนะครับที่เกิดเหตุเป็นถนนสายเพชรเกษมกิโลเมตรที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงขาล่องใต้หมู่สองตำบลหงเจริญในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรที่ร่องกลางถนนเจ้าหน้าที่ไปเจอรถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสีบรอนซ์คันนี้นะครับหมายเลขทะเบียนบใบไม้นหนูเก้าเก้าเจ็ดห้าสุราษฎร์ธานีในสภาพไปชนอัดติดกับเสาตอม่อสะพานลอยคนข้ามถนนเสียหายพังยับในรถมีผู้บาดเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันงัดกันง้างออกมาก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าแซะเจ็ดรายหนึ่งในนั้นเป็นคนขับชื่อว่านายนิพนธ์เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะเดียวกันใกล้กับจุดที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตอีกสองรายคือนายสมปองรักแสงและก็นายบุญเรืองพลอยสวัสดิ์ทั้งคู่ยังมีสายริบบิ้นห้อยนกหวีดสัญลักษณ์ของกลุ่มกปปสคล้องคออยู่ด้วยนะครับจากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมดกำลังเดินทางกลับหลังจากไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปสที่กรุงเทพกำลังจะกลับที่สุราษฎร์ธานีปรากฏว่าคนขับอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้าจากการชุมนุมนะครับอาจจะทำให้หลับในทำให้รถเสียหลักตกร่องกลางถนนนะครับไปชนกับตอม่อสะพานลอยและทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บจำนวนมากครับ
เช้านี้ที่หมอชิด